รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
โอเพช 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 โอเพช
เช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เรามาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ
เปรี้ยวปากเช็คอินค่ะ
เปรี้ยวปากเช็คอินค่ะ
สวัสดีค่ะกัสค่ะ
สวัสดีค่ะก๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ คิมมี่ค่ะ
มึงอีก๊อฟ ไม่กูว่าวันนี้อีคิมหน้าตาแปลกๆว่ะมันไปทำหน้ามาใหม่หรอ
อีคิมหมอไหนมึงพูดสิ
หมอเสงค่ะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมเหรอ
ณจุดๆนี้ควรจะรอแท็กซี่ด้วยนะคะซีส
โอ๊ย อีแน่
อีแน่ นี่มาเหรอ
ชะนีไปที่อื่นได้ไหมนี่เขาส่องผู้กันอยู่เนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
อืม
เนี่ยเข้ามาวงแตกหมดเลย
มันใหญ่
เนี่ยเข้ามาวงแตกเข้ามาเดินมาเด้งๆแบบนี้ผู้ชายก็ไม่มองฉันสิผู้ชายก็มองเธอสิ
คู่หนีหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเด้งมากเลยอ่ะ
นี่เด้งแล้วเหรอ
เด้งมากจริง
เหรอ
เดี๋ยวโอ้ยนี่มันครีมตัวปลอมนี่
ๆคิมปลอม
โอ้โหเราก็แนตตี้ปลอมเหมือนกัน เราก็แนตตี้ปลอม
ก็ใช่
เป็นตัวเองกันดีกว่าเนอะ
อ้าว เอง
ค่ะ
และขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเพชรและปิงปองจากไดอารี่ตุ้น
เป็นเองครับ
เอาเสียงมา
ซี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จอย
ชอบมากเลยอ่ะสวัสดีค่ะแค่เริ่มรายการนะคะก็รู้ว่าอรรถรสแน่นอนเลยวันนี้นะได้ไหมต้องยังไงนะคะ
ออกเสียงถูก ได้
ได้ไหม
อรรถรส
อรรถรสแน่นอนค่ะ
เข้าเรือด้วยและพามาอรรถรสแรกวันนี้
เป็นงาน
ที่นี่ครับบ้านบางเขน
ค่ะ
โอ้โหเป็นที่แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดชิคซึ่งกำลังแบบฮอตมาก
นะ
มีทั้งช็อปแชะชิมคือจะเป็นแนวสไตล์แบบวินเทจหน่อยครับ
ใช
คือ่เราจะถ่ายรูปก็ได้อาหารก็เลิศ
ครับ
โอ้โหครบดี
ที่นี่คือครบครันดีดี
สถานที่ใช่ไหมฮะ
ผู้ชายดีเพราะว่ามองไปทางซ้ายมือก็จะมีความเป็นมอเกษตรมองไปทางนี้ก็จะมีความเป็นศรีปทุมเอ่ย
โอ้
ต่างๆอ่ะเริ่มหิวแล้วเราไปกันเลย
ย หิวข้าวเหรอ
หิวผู้ชายมอเกษตรเอ่ยศรีปทุมเอ่ยนี่แหละ
ยืนยันเนาะ
เธอพูดเหมือนเดิมเด๊ะ
ยืนยันไปไหม
ใช่
ไป
ไปเถอะป่ะมาค่ะ
เลยครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะแนตตี้
นักเรียนคะ ช่วยตอบคำถามคุณครูหน่อยนะคะ เด็กชายเพชรคะ2บวก2ได้เท่าไหร่คะ
สี่ครับ
เอ๊ะเก่งมากเลยค่ะอัจฉริยะ โอ้ยเด็กหญิงปิงปองคะ
มาค่ะ
2ลบ2ได้เท่าไหร่คะ
2 ลบ 2น่ารักจ้า
เก่งมากค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะ เด็กชายเต๋อ
ครับ
896คูณ95 หาร 655 square root ได้เท่าไหร่คะ
ง่าย
ง่ายมาก
ตอบมาเร็วเข้าค่ะ
เอ้า
ๆเฮ้ยเพื่อนตายแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
คุณครูวิชาสุขาศึกษาเพื่อนตายต้องแผลกว่าจ้า
เอาเลยค่ะ
ฟื้นแล้วจ้าฟื้นแล้วจ้าอ้าวฟื้นเลยเหรอ
ฟื้นแล้ว
ดูสินี่นึกถึงแบบสมัยก่อนเลยเนาะ
ใช่
ของเขาอะว่ามา
ของดั้งเดิมบางอย่างเรา
วินเทจมาก
ใช่
หนูทันเห็นนะ
จริงเหรอเช่น
ใช่ทันเห็นเช่นมีความเป็นแป้งอมราในสมัยนั้นน่ะ
ทันด้วยเหรอ
เป็นแป้งเย็นของคุณป้าอมราที่เป็นแบบนางสาวไทยที่ไปประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ด้วยตัวเองแล้วนางมีแป้งเย็นอมราตรงนี้
โอ้โห โอ้ยไม่ธรรมดาเนอะ
วินเทจ
คือต้องบอกว่าภายในบ้านบางเขนนะคะเขาก็จะมีของสะสมที่หายากๆหรือว่ามีพิพิธภัณฑ์ต่างๆด้วยอย่าง
ครับ อืม
ค่ะ
เช่นที่เราเข้าไปก็คือบ้านพ่อหลวงใช่ไหมคะก็จะมีของต่างๆในหลวงรัชกาลที่9ค่ะไม่ว่าจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเป็นธนบัตรเป็นเหรียญเป็นสแตมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับ อืม โหเยอะมากครบเลย
โซนนี้ดีมากเลยนะปิงปองมันแบบว่าวินเทจทำให้เรานึกถึงสมัยเด็กๆครับนี่เป็นร้านตัดผมเนี่ยมีวิทยุเก่าๆทีวีเก่าๆที่แบบเป็นแบบหมุนหาช่องอยู่เลยอ่ะ
อืม
แล้วก็มีคนอยู่ด้วยนะคนก็หน้าวินเทจเขา
เท่อะ
ไม่ใช่
เที่ยวก็
ไม่คนมา
ไม่ใช่
หน้าวินเทจ
เที่ยวคนมา
คนมาเที่ยว
เอาเหรอ
เที่ยว
เรานึกว่าเป็นพ็อปของร้าน
เห็นว่าหน้าวินเทจวินเทจ
อ๋อ
เริ่มหิวแล้วไหมล่ะเราเดินเดินอยู่เนี่ยถูกไหม
หิวแล้วใช่ไหม
หิวแล้ว
ถ้าอย่างนั้นหาของอร่อยกินวนไปค่ะ
มาแล้วจ้า
อุ้ย
น่ากิน
หมูสเต็
น่ารักมากคือจะบอ
กจ้า
ไวลองชิมได้เลย
กว่าเพลินมากเลยนะคะนี่เป็นโซนเหมือนร้านอาหารสไตล์วินเทจที่อยู่ในบ้านบางเขนจะมี
ครับ
อืม
รวบรวมหลายๆร้านที่ดังๆจากทั่วสารทิศเลยนะมาอยู่ที่นี่เลย
อืม ครับ
อันนี้ก็ไม่พลาดไม่ควรพลาดนะคะกับหมูสเต๊ะดาวรุ่ง
ใช่ครับ
ชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเรามีความเป็นดาวรุ่งในตัวมากขึ้นให้พี่จอยลอง
โอ้ย ก็คืออร่อยนั่นแหละ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
คือ
น้ำจิ้มมันอร่อยมากเลยพี่เต๋อมันไม่ค่อย
ได้ไหม
อร่อยเนาะ
หวานครับ
เพราะนี่
เหรอ
ใช่มันจะแบบพอดีมากเลยอะบางที่แบบอาจจะหวานมากไปหน่อยแต่น้ำจิ้มที่นี่โอเคมาก
กินอาจจะ
อืม
ไม่หมูเขานุ่มเนาะแล้วแบบเขาหมักมาแบบมีรสชาติ
ใช่หมักดี
นี่
อยู่แล้วเนาะแต่ว่าคือด้วยความที่ร้านมันเยอะมากเอาแบบนี้มาเดี๋ยวเราแบบ
มากนี่ ยังไงดี
แยกกันซื้อคนละร้านสองร้านแล้วมานั่งกินด้วยกันดีป่ะ
หนูเพ่งเล็งอาหารอยู่ด้านหลังอยู่หนึ่งร้าน
เฮ้ยดี
เอาป่ะป่ะ
ผมก็เล็งอยู่ร้านหนึ่งครับจริงไป
จริงป่ะ
ไปตามที่ตัวเองชอบเลย
ไหมพี่จอย
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่ไปเลยดีกว่าไหม
ไปอันนู้นน่ะมีร้านเยอะมาก
เอาเลยนะ
อ่ะดีดี
พี่จอยพี่
เลย
ดีดี
จอยพี่จอย
อ่ะไปนี่ไงมา
เฮ้ยเอาร้านอะไรดี
ร่วมเช็คอินโดย ซอสหอยนางรมสุดเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ชาร์ปกรุงไทยการไฟฟ้า
จริงหลายคนอาจไม่รู้เพชรมีเชื้อยวนด้วยนะครับ
จริงปะเนี่ย
ใช่เพชรมีเชื้อยวนเพชรก็เลยอยากลองกินขนมยวนดู
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ขอที่นึงแล้วกันครับ
มันมีแบบเดียวปะคะ
เอา
มีสอง
แบบอ๋อมีแป้งกรอบเอาแป้งกรอบครับผม
น้องเขาแบบไหน แป้งกรอบจริงเหรอเป็นคนยวน
ใช่มีเชื้อยวนครับคุณย่าเป็นคนยวน
คุณ อ๋อเหรอ
ใช่เป็นคนไม่มีเชื้อจีนนะเห็นหน้าตี๋ๆอย่างนี้ไม่มีเชื้อจีนแต่มีเชื้อยวน
อ๋ออ๋อเสร็จแล้ว
ใช่ เสร็จแล้วน่าทานมากครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ดูสิ กรอบแน่ๆฟูฟ่องเลย
โอ้นี่ของจอยก็ได้แล
ของพี่จอยได้แล้ว
้วขอบคุณนะคะนี
น่าทานทั้งสองอย่างเลย่
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันดีกว่า
ได้ครับมาครับ
โอ้ยเนี่ย
ครับ
นี่ ของเราสองคนน่าทานไหม
อืม
เออ
ชอบเนอะคือเขามีร้านให้เลือกเยอะมากจริงๆมีเยอะกว่านี้เยอะเนาะจนเลือกไม่ถูกเลยอะ
ใช่ครับ
ครับ
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
อืม
ต่าง
<laughs> แนะนำดีกว่าของใครซื้ออะไรมาบ้าง
นี่ของผมครับขออนุญาตเริ่มก่อนเลย
ได้ค่ะ
ลูกชิ้นปลาเยาวราช
อืม
ที่เด็ดเขาคือเป็นปลา100%เลยครับแล้ว
อืม
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็จะมีทั้งลูกชิ้นมีทั้งเกี๊ยวโอ้โหมายำน้ำยำแซ่บ
ไม่มีแป้งเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วไม่มีแป้งเลย
ดีอ่ะ
เด้งมากจริง
หมายถึงลูกชิ้นเหรอ
อืม
เนี่ย
พอกินแล้วจะเด้ง
โอ้โห
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
กลัวแบบผู้ชมช่องสามไม่แบบติดตาให้อยากให้ติดภาพ
กลัวเก้าอี้แบบหักอ่ะมีอะไรมั้งครับเนี่ย
ของหนู
ของพี่
ไหน
ค่ะ
ปอง
เมื่อกินเผ็ดซีสาแล้วเราต้องล้างปาก
ด้วย
ด้วยความเป็นอันนี้
อะไรนะ
อืม
มาวางนี่เลย
ขนมปังสังขยายายนง
ขนม
อืม
นางเป็นของดีของเด็ดเมืองนนท์
อ๋อ
เฮ้ยอร่อยจริงนะ
อืม
จริงแล้วมันไม่หวานมากจนเกินไปด้วยเนอะ
อืม
เลิศมา
คือมันหอมแบบใบเตยมันนม
อ่ะ
อยากให้ฟังที่เพชรเลือกมาค่ะเชิญค่ะ
นี่ครับ
เพชรครับ
เบื้องยวนโบราณครับผม
<laughs>
อืม
จะเป็นแบบว่าผักสมุนไพรหมดเลยเห็นเขาบอกว่ามีรากผักชีใช่ไหม
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีมะพร้าวทึงทึก
อ่าฮะ ทึกมะพร้าวแก่
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกอย่างนะ
หัวไชโปด้วย
โอเชโปฮะผมก็
มีเต็มเลย
โอ้เต้าหู้ขาวถั่วงอก
จำไม่ได้ เต้าหู้ขาวอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับ
มีถั่วงอก
อ่ะ แล้วทานกับ
ใช่แล้วก็เสิร์ฟมากับนี่ครับน้ำจิ้มอาจาดใช่ไหม
ค่ะใช่นี่ดูของจอยนะคะอันนี้ก็น่าทานมากเลยภูมิใจนำเสนอค่ะ
ใช่ อะไรครับ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ
สั่งเองก็ได้ ไหน
คือที่เด็ดของร้านนี้นะคะเนี่ยที่เส้นน่ะเขานวดเองกับมือเลยนะ
ยังไงครับ เหรอ
ไปนวดแล้วก็เอาไปนึ่งกับกุ้งแห้งฝอยๆเส้นเขาก็จะแบบเหนียวนุ่มนะคะแล้วก็
หรอ
อืม
ตัวน้ำราดเนี่ยเขาจะเป็นเห็นป่ะเป็นหมูสามชั้นนะไหม
อยากเห็นพนักงานนวดเส้นจังเลยอ่ะ
หมูสามชั้นเต้าหู้ ทำไมอ่ะ
เขาจะโอเคไหมอ่ะ
จะบอกว่าร้านเนี้ยหน้าตาดีด้วยคนขายอ่ะ
หรอ
ผู้ชายผู้หญิง
ชั่วโมงเท่าไหร่ชั่วโมงเท่าไหร่
ผู้ชาย
เดี๋ยวคนละนวด
หรอไม่ดีเนาะไม่ดีเนาะ
แต่ต้องบอกว่าที่นี่คือเป็นแนวแบบ Family ได้เนอะคือมากันได้ทั้งครอบครัว
ครับ
ครอบครัว
เลยนะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมลองมาค่ะรับรองว่าชอบแน่นอนเลยค่ะ
ฮะ
ก็โครงการบ้านบางเขนนะคะ ก็จะอยู่ตรงถนนพหลโยธินค่ะ
ครับ
ตรงข้ามกับกรมทหารราบที่ 11
แม่ปาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรโบราณอร่อยมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ครับ
ว่างๆแล้วก็ผ่านมาทานอีกนะคะ
อร่อยถูกใจขนาดนี้นะครับผมก็มี gift set หอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นะครับมามอบให้คุณแม่ปานด้วยคร
ค่ะ ขัอบคุณค่ะ
บ ใครที่แวะมาแถวบ้านบางเขนนะครับมาทานครับรับรองถูกใจเหมือนผมแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้ครับน้องออนรอเราอยู่แล้วกับช่วง
ค่ะ
Go On Check In ครับ
วันนี้นะคะออนมีสูตรขนมปังชาเขียวงาดำมาฝากกันค่ะ เมื่อกี้เนี่ยออนตอกไข่ใส่ลงไปแล้ว หลังจากนี้เนี่ยก็จะใส่เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทราย ผงชาเขียว นมข้นจืดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่แป้งที่เราร่อนไว้แล้วนะคะ ลงไปในโถผสมอาหารค่ะ ตามด้วยยีสต์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะตีนะคะ ให้เนียนเป็นก้อนเดียวกัน แล้วก็ค่อยๆใส่เนยตามลงไป ตีอีกสักพักหนึ่งค่ะ ให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะทาไส้งาดำนะคะ ลงไปให้ทั่วๆค่ะ พอทั่วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะม้วนให้เป็นแท่งๆค่ะ แล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นพอดีค่ะ เรียงขนมปังนะคะ ลงไปในหม้ออุ่นทิพย์คอมพิวเตอร์ไรซ์ค่ะ กดปุ่มโปรแกรมเค้กขนมปัง และกดปุ่มเพิ่มเวลาปรุงอาหารใช้เวลา 60 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ ไฟจะขึ้นที่ปุ่ม warm ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยหม้อใบนี้นะคะ ยังมีโปรแกรมตุ๋นอาหารทำโจ๊ก หุงข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวกล้องได้อีกด้วยค่ะ กลิ่นหอมชาเขียวและหน้าตาก็น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ และนี่แหละค่ะคือสูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยแบบออน อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เวลาอากาศเปลี่ยนแปลงหลานของออนมักจะมีอาการหายใจติดขัดค่ะ ลามไปถึงปวดบริเวณหน้าผากแล้วก็โหนกแก้มเป็นเวลานาน อาการแบบนี้เนี่ยบ่งบอกว่าจะเป็นโรคอะไรเหรอคะ
อาการเข้าได้กับโรคไซนัสอักเสบค่ะ ไซนัสคือโพรงอากาศที่มีอยู่แล้วบริเวณใบหน้าและศีรษะ ไซนัสอักเสบก็คือการอักเสบของโพรงอากาศบริเวณนี้ ผู้ป่วยมักจะมีอาการตามหลังจากที่เป็นหวัด ก็คือการคัดแน่นจมูก การปวดบริเวณใบหน้าและศีรษะ มีการรับกลิ่นที่ผิดปกติไป ในผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการไอร่วมด้วยค่ะ
แล้วแบบนี้จะมีวิธีการรักษาหรือว่าดูแลตัวเองยังไงได้บ้างล่ะคะ
การรักษาก็จะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการผู้ป่วย หากอาการไม่รุนแรงจะรักษาด้วยการให้ยารับประทาน ใช้ยาพ่นจมูก ร่วมกับการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการเรื้อรัง คือเป็นมากกว่า 3 เดือน หรือรักษาด้วยยาแล้วอาการไม่ดีขึ้น ผู้ป่วยอาจจะเป็นจะต้องรักษาด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาพักฟื้นเพียงแค่ 2 วัน ผู้ป่วยก็สามารถกลับบ้านได้ค่ะ
โหวันนี้ได้ข้อมูลดีๆจากคุณหมอเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์นม UHT สำหรับตีฟองตราฟอลคอนโปรเฟชชั่นแนล
มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง
แรงแรงหน่อย อ้าวหิวแล้วจ้า
โอ้ยอะไรเนี่ย
กิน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 
พามาที่ร้านอ่านลิตเติ้ลวายครับ
ค่ะ
คือจะเป็นร้านอาหารไทยแบบโอ้โหเป็นทายาทของร้านต้นโพ
อ๋อ
เป็นร้านดังอยู่ย่านพระอาทิตย์เลย
ค่ะ
ครับ
จะบอกว่าแต่ละเมนูเขาคือของหาทานยากนะ อย่างเช่นอันแรกเลย อันนี้ค่ะ รู้จักไหมคะว่าคืออะไรนี่
ปอเปี๊ยะทอด
ไม่ใช่ค่ะ อะไรคะ
คืออะไรฮะ
ไม่น่าใช่
หมูสโลงค่ะ
หมูส
หมูสโล
หมูสโล
ก็คือเขาจะเอาเป็นหมูสับเนี่ยนะคะหมักกับเครื่องเทศใช่ไหมคะปั้นๆเป็นก้อนแล้วก็เอาเส้นบะหมี่เนี่ยพันแล้วก็เอาไปทอดให้กรอบ
ครับ
เหมือนกับว่าหมูเนี่ยถูกนุ่งด้วยสโรง
อร่อยดี
ชอบไหมอ่ะ
ดีฮะอร่อยดีครับ ก็เป็นหมูที่แบบมีรสชาติอยู่ข้างในอยู่แล้ว แล้วก็ห่อด้วยเส้นข้างนอกก็จะกรอบๆเหมือนแบบก็คล้ายๆกินปอเปี๊ยะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้จะเป็นอีก taste หนึ่งที่มันเป็นข้างในเป็นเนื้อหมู
อันนี้นะคะคือเมี่ยงกะหล่ำค่ะรสชาติก็จะละมุนละมุนเพราะมีกะทิด้วย นี่ค่ะเมี่ยงกะหล่ำค่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
จะให้ลอง
เหมือนกินหล่นอะไรทั้งอย่างที่มีความเปรี้ยวๆถ้าชอบหล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ลองกินอันนี้ก็จะมีความรสชาติที่แตกต่างแต่ว่าคล้ายคลึงกันกับกรอบของผักด้วย
นี่นะครับให้ขอเสนอเมนูนี้ครับ
ค่ะ
ห่อหมกปลาช่อนใบยอครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเมนูเนี้ยพิเศษมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดจะกินเนี่ยต้องสั่งล่วงหน้าเท่านั้น
เพราะ
ว่าคุณแม่ของเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนคิดสูตรเอง แล้วก็เป็นคนทำเองกับมือทุกขั้นตอนเลย เพราะฉะนั้นอยากกินต้องโทรมาสั่งก่อน
มันหอมกะทิมากเลยอ่ะ แต่ในความเป็นเนื้อมูสของห่อหมกอ่ะ ยังมีความตำหยาบของเครื่องแกงที่มันแบบตำจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แบบซื้อตามตลาดมา
มาที่เมนูผมบ้างดีกว่าครับนี่ครับ
ค่ะ
เป็นเมนูที่โอ้อยากทานมานานมาก ผัดพริกขิงปลาดุกฟู แต่ปลาดุกเขาไม่ใช่ปลาดุกธรรมดานะครับ เป็นปลาดุกนำมาจากสุพรรณบุรี
ไหนกินน้อง
แล้วเขาจะทอดแบบกรอบๆนะครับ แล้วก็เครื่องแกงเขาจะโขลกแบบถึงเลย
พี่จอยค่ะ สิ่งนี้คือเมนูที่หนูอยากจะแนะนำเลย
แนะนำเลยค่ะ
นี่คือปลาทูต้มมะดันค่ะ
พี่จอย
ความโบราณใช่และไม่ใช่ดันธรรมดาด้วย
เป็น
ดันมาดันดองตีหนึ่งตีสองเราน้องถึงมาดัน
เออ
เป็นอย่างนี้ เอาความมะดันไปกินเลย
เป็นไงบ้างไม่เป็นนะกินไม่ได้
ยังไม่กินเล
ไม่
ย
มันเหมือนต้มยำทั่วไปค่ะ
แต่ว่ามันมีความหอมที่ไม่ใช่จากมะนาวอย่างเดียวเนาะ
ใช่ ที่นี่นะคะนอกจากจะมีอาหารไทยโบราณแล้วนะคะ เครื่องดื่มก็ดีไม่แพ้กันเลยค่ะ อย่างแก้วนี้นะคะแอปเปิลสมูทตี้ค่ะที่บาริสต้าแนะนำมาเลยนะคะ ก็ใช้แอปเปิลเขียวค่ะ ปั่นกับนมสดนะคะ แล้วก็เพิ่มความนุ่มละมุนด้วยนม UHT ตีฟอง Professional ที่ใช้ได้ทั้งชงแล้วก็ตีฟองค่ะ ฮะ
โทษนะครับซุบซิบอะไรกันเนี่ยเวลาเรามีน้อยจะรีบเข้า
คือกำลังบอกว่าเราจะให้อาหารแบบคะแนนของอาหารร้านเนี้ยอย่างไรดี
ยังไงอ่ะ
แล้วได้ยัง
อาหารร้านนี้ให้กี่คะแนนดี 10 10 10 ไปเลยจ้า
โอ้
เป็นวลีเด็ดของไดอารี่ตุ๊ดซี่ซีซั่นนี้
ไดอารี่ตุ๊ดซี่ซีซั่น 2ของเราเดี๋ยวจะต้องมาคำนี้เดี๋ยวจะต้องมา
โอ้ เรียกว่าให้เต็ม10แบบนี้นะคะให้คุณผู้ชมลองโหวตดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากนะคะแล้วก็2สายแรกค่ะที่โหวตให้กับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะจะได้
อืม ครับ
voucher อิ่มฟรีมาทานแบบนี้ไปเลยจ้า
อุ้ย ขอมากินด้วยเด้อ
โอเคครับและอีก5สายถัดไปนะครับรับฟรีสมาชิก At Kitchen 1 ปีครับ
สวัสดีค่ะคุณไป
สวัสดีค่ะ
ชอบสวนที่นี่มากเลยค่ะอยากจะยกไปอยู่ที่บ้านเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือของเราโชคดีอะค่ะ เป็นพี่น้องกับพี่วิทย์ Little Tea Garden พี่วิทย์ก็เลยมาตกแต่งสวนให้หมดเลย
อ๋อ
แล้วก็ตกแต่งร้านทั้งหมดของที่ร้านนี้ให้หมดเลยอะค่ะ
ค่ะ โหก็ต้องบอกว่าร้านสวยอาหารก็อร่อยด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มี gift set ผลิตภัณฑ์ Falcon Professional เติมความอร่อยอย่างมืออาชีพมอบให้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญชวนคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็เชิญได้ที่ร้าน A Little Wine นะคะสังเกตง่ายๆก็คืออยู่เส้นถนนประเสริฐมนูกิจนะคะตม55
ค่ะ
ค่ะ ยังไงเชิญชวนทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ไหนๆเจอตัวแล้ว
อืม
บอตตี้เอาทองคืนมา
เออ
เอาทองคืนมา
โบตีไหม เอาทองด้วยไม่เข้าใจผิดกันใหญ่แล้วเนี่ย
บอตตี้มาเลยอ่ะ
โบตี้มา
ที่มา
โอ้ได้เลยเนาะ
บอตตี้มาเลย
ขอพักจากโบตี้หน่อยมันเจ็บคอเหลือเกิน
มันเจ็บคอถูกไหม
นี่เอาเป็นเต๋อดีกว่า
เออ แล้วถามเรื่องไดอารี่ตูซี่ซีซั่น2ดีกว่าเนาะ
เออเนาะ
คือต้องบอกว่าซีซั่นแรกกระแสตอบรับดีมากๆเลยอะแล้วซีซั่น2จะงัดความเด็ดอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
จริง จะงัดอะไรออกมา
เราก็ต้องงัดมาทุกๆอย่างนะครับ ทั้ง 4
ฮะ
ค่ะ
ละคร character ของเราตัวหลักๆ ก็ทั้งการ์ดกอล์ฟคิมเนตตี้ก็ยังอยู่ครบแน่นอน
อืม
ค่ะ
แล้วทุกคนก็ต้องมีความเผ็ด
อ่ะฮะ
มีความแซ่บมากขึ้นคูณ 2 เพราะมันเป็นซีซั่น2 แล้ว
อืม
แล้วก็รวมไปถึงแขกรับเชิญนะฮะ ก็จะมีเยอะ
ใช่
มากๆที่หลายคนก็เห็นกันที่ผ่านไปแล้ว มีพี่ป๋อมแปม
ที่ผ่านไปแล้ว
ค่ะ
มีใหม่ดาวิก
โอ
โอ้
า
้
มีพี่โอปออะไรอย่าง
จริง
ใช่
เงี้ยแบบเยอะมากแบบเบอร์ใหญ่ๆมากันเยอะมาก
สิ่งสำคัญที่เราต้องขอบคุณเลยก็ต้องขอบคุณแบบประชาชนที่แบบอุดหนุนจุนเจือดูซีรีส์ของเราอะไรอย่างเงี้ยดูมาตั้งแต่โบตี้ซีซั่น1จนถึง
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าซีซั่นนี้เธอทำไมเธอจะมีผัวแล้วหรือเปล่า
ใช่ เพราะซีซั่นนี้หลัวของหนูพี่จอย
หลัวคืออะไร
หนูได้เล่นฉากเลิฟซีนโอ้ยหนูเหมือนแบบจอยเรนนีอีกคนนึงที่แบบมีฉากเลิฟซีนใช่
หรือจะมี <laughs> ไปเทียบกับเขาทำไม
อ๋อคือจอยนี้ขึ้นชื่อเรื่องฉาก love scene เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าความเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างเงี้ย
อุ้ยใครอะใครอะใครอะมีไหม
บอกได้ไหม
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวต้องรอดูเอาว่าเป็นใคร
พอรู้แล้วก็แบบ ซีดเข้า
อ๋อซีดเลยเหรอ
ซีดเข้าเลย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนาะ
อยากให้ดูจริงๆเลยเพราะว่าหนูลงทุนจริงๆออกเงินตัวเองนะควักเงินตัวเองนะ
ว่าอะไร เฮ้ย
ทำอะไรอะ
ไปซื้อเกลือซื้อมะขามเปียกแล้วก็ซื้อนมสดซึ่งไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายตัวเองเลย
ทำไมอะ เฮ้ยพูดจริงมั้ยน่ะมาขัดตัวเหรอ
หนูมาขัดตัวขัดคอเพื่อให้ไม่
ตัวเพราะว่าต้องเข้า love scene นะครับต้องใกล้ชิดต้องอะไรใช่
ใช่
เราคิดว่าระหว่างเราที่แบบแต่งเป็นหญิงอะกับหน้ากากโพนี่ใครสวยกว่ากัน
อ่าฮะ
จอยอยู่นี่เป็นอย่างนี้เหรอ
รู้เก่ง
อย่างนี้เขาบอยดาราเหรอ
ชงมาดี
ไม่ถาม question
ใครสวยกว่ากันอย่างเงี้ย
ใช่คิดว่าถ้าเกิดเราแต่งแล้วเทียบกับเขาว่าจริง
ผมว่าพอๆกันนะ
<laughs>
ไม่ยอมไม่ยอม
เขาแนวไหนเราแนวไหน
ก็จริงๆแล้วแนวคล้ายๆกันจะเป็นแบบ feel แบบหวานๆคล้ายๆกันอยู่ใช่
แต่พี่เต๋อเซ็กซี่นะตอนพี่
อ๋อเหรอพี่เต๋อเซ็กซี่เหรอ
พี่เต๋อแต่งในหน่วยงานไหนในตอนไหนอะ
แต่งบ่อยมากในชีวิต
คือเวลาอยู่บ้านว่างๆก็
ไม่มีสิ
มีมา
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่จอยค่ะขอบคุณพี่เต๋อ
แต่ว่าไดอารี่ตุ้ดซี่มาเยือนรายการเราทีธรรมดาไม่ได้
ใช่
ไหมเดี๋ยวเราพอเราพูดสโลแกนรายการเสร็จปุ๊บขอให้มีสโลแกนของเราด้วยเป็นคำที่เป็นแบบเป็นไดอารี่ตุ้ดซี่
ได้
เอานี้เลยนะเอาเลยนะเราต้องทำด้วยนะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
กินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอิน
หวานไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าไปเช็คอินชิมของอร่อยย่านกรุงเก่านะบางลำพูกับนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีโอ๊ตปราโมทจัดเต็มขนมปังไส้ทะลักก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าดังปิดท้ายกับคาเฟ่เก๋ๆสนุกแน่นอนห้ามพลาดค่ะ